สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการป่ะไปดูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเอมีความพิเศษนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้พาไปดูค่ะ วันนี้เราจะพาไปชิมนะคะ กับร้านนี้ค่ะ Oh My Shrimp Prim Prim นะคะ นี่เปิดดูใน Google Translate 10 รอบนะคะ
Shrimp, shrimp, shrimp.
เรียกชื่อไอ้พริมนี่ไม่ถูกทีนะคะที่มันแปลว่ากุ้ง ตอนนี้เออยู่แถวอโศกค่ะ ก็เลยพามาหามาร้านนี้นี่ แล้วนี่เราจะบอกว่าครั้งที่แล้วเรารีวิวฟิกเกอร์ไปใช่ไหมคะอยากจะบอกกระแสตอบรับดีมากเลยค่ะรุ่นนี้เลยก็เลยมาเหมือนมาดูร้านของญาติๆของฟิกเกอร์เรานะคะ เพราะมันมีฟิกเกอร์อยู่ที่ร้านด้วยค่ะนี่ แบบนี้เลย นี่จำไอเพนกวิน New World Penguin ได้ไหมอะ นี่ New World Penguin แล้วก็มีนี่ไงไอ ไบโนบอทไอลูกเจี๊ยบนี่ไง ที่เรางงกันว่าไอไบโนบอทนั้นสุดท้ายมันคือไอตัวจิ๋วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ข้างในกันนะคะ ว่าจะมีพี่เจ้าของร้านคนสวยจะบอกว่าคนสวยนะคะ มาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ ว่าที่นี่เปิดมาแล้วเมื่อไหร่แล้วมีอะไรบ้างนะคะจะบอกว่ามันเป็นเมนูยอดฮิตนะคะ ที่แบบหลาย ๆ ที่ผู้คนนะคะแบบต้องมาเช็คอินกินที่นี่ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะเอได้ล้างมือทำการล้างมือเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดพิสดารค่ะไม่ใช่เปิดพิสดารเขาเรียกว่ามาเปิดมาใช้มือหยิบจกกันเลยนะคะไปเลย ตอนนี้นะคะเอก็เข้ามาในร้านนะคะ แล้วก็นั่งกับเจ้าของร้านคนสวยนะคะพี่ก้อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะบอกว่าตรงนี้นี่ร้านชื่อร้านอะไรคะขอย้ำอีกที
ชื่อร้าน Oh My Shrimp ค่ะ
Oh My Shrimp นะคะ
Shrimp, shrimp, shrimp.
Oh My Shrimp
<laughs> เรียกชื่อยากมาก ภาษาอังกฤษไม่ค่อย
Oh My กุ้ง Oh My กุ้ง
อ๋อโอเคค่ะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
Oh my กุ้ง
ก็คือแล้วร้านที่นี่ตอนอันนี้คือสาขาที่3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะถามว่าสาขาที่1ที่2นี้อยู่ตรงไหนบ้างคะ
สาขาหนึ่งก็คือที่ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะเป็นสาขาแรกแล้วก็สาขาที่สองคือราชพฤกษ์
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็สาขาที่สามเป็นสาขาน้องใหม่ก็คือที่แยกอโศกเพชรค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นี่เองนะคะนี่คือวันนี้เรามาถ่ายสาขาที่3นะคะแล้วเมนูอยากจะถามว่าเมนูที่นี่อะค่ะมีอะไรยังไงบ้างอะคะ
จริงๆที่นี่จะเป็นเน้นเป็นอาหารซีฟู้ดหลักๆเลยค่ะซีฟู้ดทานมือพยายามทำให้แบบว่าคนที่มากินซีฟู้ดแล้วแบบสนุกกับทานอาหารการทานอาหารซีฟู้ดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม
เลยให้ใช้มือกิน
นั่นไงงานถนัดเลยค่ะใช้มือทานนะคะแล้วอยากจะถามว่าลูกค้าที่มาที่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าจะเป็นนักศึกษาหรือยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือมีครบทุกกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะก็คือมีทั้งครอบครัวนักศึกษา
อืม อ่าฮะค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือ
ครบเลย
เต็มร้านเลยนี่ทำทันไหมคะเนี่ยในครัว
คือจริงๆอ่ะที่เนี้ยมันจะยุ่งเป็นช่วงๆแค่นั้นค่ะมันจะเป็นช่วงที่เวลาคนทานข้าวส่วนใหญ่คือตอนเที่ยงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วเมนูแนะนำที่นี่ที่คือทุกแบบคนมาที่นี่ต้องอันนี้นะต้องสั่งอันนี้คือเป็นเมนูที่แบบว่า เรา recommend เลยก็คือเมนูอะไรคะ
จริงๆคือถ้าเกิดมาที่นี่แล้วคือต้องกินซีฟู้ดนะคะก็จะมีเป็นเซต
ซีฟู้ด
Seafood Lover ค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบซีฟู้ดโดยเฉพาะแล้วเราก็จะมีซอสให้เลือกเงี้ยค่ะก็จะมีซอส
ค่ะ อื ม อ่า
OMG ซอส garlic butter แล้วก็ซอสต้มยำแต่ว่าตัวขายดีจะเป็นตัว
อ่าค่ะ
OMG อะค่ะ
OMG เป็นซอสของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น signature
เออพูดมาขนาดนี้เราก็นะอยากจะทานใช่ไหมคะอ่ะแล้วร้านนะคะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงยังไงบ้างคะเนี่ย
เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
ค่ะก้อยค่ะแล้วการเดินทางจาก ถนนหรือว่าการนั่ง BTS อะไรยังไงมาเนี่ยมาถึงที่ร้านเนี้ยค่ะต้องมายังไงบ้าง
ก็คือถ้าเกิดเอาสะดวกที่สุดนะคะก็คือนั่ง MRT มาแล้วก็ลงเพชรบุรีนะคะแล้วก็ออกประตู2แล้วก็เดินมาทางสะพานคลองแสนแสบลงสะพานปุ๊บก็คือถึงเลยค่ะอยู่ในโครงการ
ค่ะ อืม ค่ะ
Wu East ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะขับรถมาก็คือมาที่แยกอโศกเพชรแล้วก็วิ่งเข้าเส้นสุขุมวิท
อืม ค่ะ
มาค่ะมันจะอยู่ตรงตีนสะพานคลองแสนแสบเหมือนกันแต่ว่าที่จอดรถมันจะมีจำกัดนิดนึง
อืม จำกัดนิดนึงนะคะเอาง่ายๆคือมาใช้ขนส่งมวลชนดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเองก็จะมาแบบว่าขอโปรโมชั่นนะคะจากพี่ก้อยนะคะว่าถ้าสมมติว่าใครนะคะที่มาดูมาจากรายการไปไปดูเนาะเราก็โชว์คลิปว่ามาจากรายการไปไปดูน่ะพี่ก้อยจะให้อะไรยังไงคะ
ก็ลด 10%
10% นะเธออย่าลืมนะโชว์อวดคลิปกันนะคะมาอวดคลิปกับพี่ก้อยนะคะแล้วจะพี่ก้อยจะให้ส่วนลดไป 10% เลย
ค่ะ
โอเคอย่าลืมนะคะใครผ่านมาทางแถวอโศกค่ะแยกอโศกเพชรนะคะอย่าลืมทำมาแวะมาร้านนี้นะคะ Oh My Shrimp โอ้หรือว่ากุ้งนี่นะคะโอ้กุ้งนั่นเองค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแล้วภาพเราจะตัดตอนเรารับประทานกันนะคะ <laughs> ชอบมากเลยรอมานานแล้วมุมนี้นะคะนี่ค่ะ นอกจากชื่อร้านนะคะก็จะมีมุมของฟิกเกอร์นี่ค่ะแบบนี้ นี่แอบมาส่องนะคะเราเจอ พี่โจเพื่อนเก่าเราครั้งที่แล้วของคลิปที่แล้วนะคะนี่มีหลายแบบเห็นไหม วันนั้นเราใช้นี่โจนี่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 แล้วก็มีนี่อันนี้ Love Bone Bone นี่ Love Bone ดิกระดูกอะไร <laughs> นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าหลาย character นะคะเนี่ยพี่โจเรามีเต็มเลย แล้วก็มีเหมือนเป็นการ์ด นี่ค่ะ ใครนะคะที่ชอบฟิกเกอร์ก็สามารถมาที่นี่ได้มีฟิกเกอร์ให้ดูด้วยแหละ โอเค ตอนนี้นะคะระหว่างรอนะคะพี่ก้อยนะคะทำเมนูนะคะ Seafood Lover นะคะแล้วก็แอบมาดูนะคะเมนูของร้านนี้นะคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้หน้าตาเมนูนะคะเหมือนอ่านหนังสือญี่ปุ่นเลยเหมือนอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่อะ ก็จะเป็นนี่นะคะอันนี้จะเป็น Shrimp Lover นะคะเซตอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากุ้งเซตเลยนะคะก็จะมีหลายไซส์นะคะไซส์ S M L นะคะนี่แบบนี้ค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะอันนี้เรารอเมื่อกี้เราสั่งตัวนี้กันอยู่นะคะก็คือเซต Food Lover นะคะ Seafood Lover นี่ค่ะมีไซส์ baby นะคะเด็กๆนะคะหรือว่าจะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะนี่ค่ะราคาก็ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นจานนะคะก็จะมีแบบ side dish นะคะสำหรับจานก็คือก็จะมีเนี่ยค่ะกุ้งนี่ค่ะนี่แบบนี้ ปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะก็ตามราคาไล่ไป อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก extra ก็คือแบบเพิ่มข้าวขนมปังซอสชีสอะไรก็นี่ค่ะตามนี้เลย แล้วก็ เราจะบอกว่าที่นี่นะคะเขาทานกันแบบว่าปูโต๊ะกันค่ะเรากินได้ทั้งโต๊ะไม่ใช่เราปูโต๊ะทานกันนะคะ จกกันได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเรามานั่ง รอ เซต Seafood Lover เราดีกว่าค่ะรอสักครู่นะคะพี่ก้อยกำลังทำ เอาละค่ะตอนนี้นะคะชุด Seafood Lover Set นะคะอยู่ที่หน้าเราแล้วนะคะแล้วตอนนี้นะคะนี่ก็จะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะคือถุงมือนะคะในการรับประทานนะคะแต่เราตอนนี้ สลัดมันทิ้งค่ะใช้มือเปล่าค่ะอร่อยที่สุดนะคะโอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ นี่มีขนมปังมาด้วยนะคะอุ้ยระวังขนมปังกินไก่นี่จะเริ่มจากเดี๋ยวก่อนนะมันร้อนหรือเปล่า โทษนะไม่ทิ้งโทษถุงมือทิ้ง ตอนนี้มาร้อนๆนะคะเราจะจกเลยก็ <laughs> เกรงใจมือนะคะกลัวมือจะแบบจะพองนะคะก็เลยนี่ค่ะเราจิบไม่จะจิบเดี๋ยวนี่ด้วยอะไรวะ ขนมปังก่อนเนาะอันนี้จะเป็นซอส ของที่นี่นะคะซอสเฉพาะของที่นี่นะคะ Oh My Shrimp นะคะก็จะมีซอสที่นี่จะมีซอสให้เลือกหลายซอสมากค่ะไม่ว่าจะเป็นซอสต้มยำกุ้งนะคะหรือว่าซอสเป็น อันนี้จะเป็นซอส Oh My Shrimp ใช่พี่กี้พี่ก้อยบอกมานี่เป็นซอสสูตรเฉพาะนะคะของที่นี่น้ำจิ้มก่อน ที่นี่ดีอย่างค่ะไม่ต้องเปลืองจานในการใส่อาหารนะคะไม่ต้องใช้พนักงานล้างจานนะคะปูบนโต๊ะเลยค่ะ ใช้กระดาษปูนะคะไม่ใช่ว่าปูแบบไอ้นี่เลยนี่นะคะชิมก่อน ซอสอร่อยอ่ะ อร่อยจิ้มอีกทีจิ้มอีกที อร่อยมากเลย แล้วมันมีนะ มีกุ้งนะคะแล้วมีนี่ หอยแมลงภู่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะดูดิตัวเท่าฝ่ามือเลยอ่ะ แล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกนะคะปลาหมึกเป็นทั้งตัวเลยอ่ะ ข้าวโพดด้วยอ่ะโหชอบข้าวโพด <laughs> เสร็จฉันละ อร่อย โอเคค่ะอันนี้จะบอกนะคะอันนี้เราเป็นเซต baby นะคะจะเป็นแบบเด็กๆก่อนนะคะสำหรับทานคนเดียวนะคะหรือ 1-2 ท่านนะคะก็โอเคแล้วล่ะ นี่มีชีส สาวชีสกัน จอยน่ากินมากเลยอ่ะ ค่ะ <laughs> ยืดไปเลย ชิมแล้วนะคะ มันปากเต็มคำมาก ไม่เชิงซอสบาร์บีคิว แต่มันจะเผ็ดๆหวานๆนิดๆมันเผ็ดหวานๆแล้วผสมกับชีสลงไปมันจะมีเค็มๆมานิดด้วยนิดนึง เอาง่ายๆว่ามันกลมกล่อมมากนี่ค่ะมีมันฝรั่งด้วยนะ เดี๋ยวละโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะจุ้งกันนะคะ เปลือกไหม ปลาซอสปลาซอสปลาซอส ชีสมาด้วย เด้งมาก หอย หอย หอยใหญ่ไข่แดงมาก เต็มปากเต็มคำมากสำหรับหอย มืออย่างนี้เลยนะ กระแทกกันอย่างนี้เลย กุ้งอีกสักตัว ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะหลังจากที่ปล่อยให้เอนะคะได้ใช้มือเปลือกไปเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการส่วนที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะส่วนลดนะคะที่พี่ก้อยนะคะสาขา3นะคะที่อโศกเพชรนี่นะคะ ถ้าใครมาแล้วโชว์คลิปนะคะไปดูว่ามาจากรายการเรานะคะรับไปเลยค่ะส่วนลด 10% นะคะอย่าลืมนะคะและก็ฝากด้วยนะคะตู้ฟิกเกอร์เรานะคะที่เราไปพาไปส่องมา2ที่2ตู้นะคะอย่าลืมนะคะต่อไปนะคะจะมีฟิกเกอร์เป็นของเอเองนะคะอย่าลืมนะคะมาส่องดูกันได้นะคะเผื่อใครเจอฟิกเกอร์ของเอนี่ ไม่ได้มีส่วนลดค่ะซื้อได้นะคะ <laughs> หรือว่าจะถ่ายรูปเก็บไว้ชื่นชมได้เลยนะคะยินดีเลยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเอก็ต้องขอตัวไปจัดการส่วนที่เหลือกันนะคะและครั้งหน้านะคะเอจะพาไปดูไปชิมไปช็อปหรือไปคุยเรื่องกล้องเรื่องอะไรนั้นยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย